ครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเช้านะครับหุ้นไทยเช้าของวันที่ 23 นะครับ 23 มกราคม 2567 นะครับสำหรับหุ้นไทยก็จะมีให้ชมวันละ 4 คลิปนะครับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับสำหรับหุ้นไทยเช้าวันนี้ก็ ตรงกับวันอังคารนะครับวันอังคารนะสีชมพูสีชมพูสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับรอบเช้ามีอะไรบ้างเราก็มาชมมานะครับ ตามนี้นะครับ เมื่อวานนี้เดินดีนะเดินดีทั้งวันเลยล่ะรอบเช้ารอบเที่ยงรอบบ่ายมาหมดเลยเด่นมาบนมาล่างด้วยแต่รอบสุดท้ายนี่สิ <laughs> น็อกเลย ให้1 2 3ไปเอาที่1กับ3มันมา2อ่ะ เป็นไงมันหนีมันหลบเก่งนะมันหลบเก่งมากๆเลยเลขเนี่ย ถ้าเกิดอาจารย์เอา1กับ2มันก็จะมา3ถ้าเกิดอาจารย์เอา2กับ3มันก็จะมา1มันเป็นอย่างนั้นเลขอ่ะเราต้องดักให้ถูกทาง ให้ทางนี้ ดักทางนี้เลยไม่ต้องมาเอาตามนะครับให้ดักทางนี้เลยให้เอาตรงข้ามเลยนะเอาดักทางนี้มาทางนี้ดักทางนี้เลยให้เน้นทางนี้ดักทางนี้ งงไหม <laughs> คนพูดยังงงเลย แล้วมึงจะให้กูเอาทางไหนวะ <laughs> งงเลยนะครับครับเราก็มาว่ากันไปนะครับไม่ต้องงงนะครับ ตามนั้นแหละ <laughs> เด่นนะครับเด่นนะ เด่นบนนะครับเด่นเน้นบนนะ0 1 2 3นะครับ เน้นที่0 1 2นะครับ0 1 2นะครับ ขอเน้นอีกทีนะครับเน้นที่0นะครับ1นะครับรอง2นะกับ3นะครับประมาณนี้0อะไรคราวนี้0 4 0 5 0 4 0 5 0 6 0 7 0 8นะครับ1 1 4 1 5ทำดอกจันเพื่ออะไร1 6เอา1 6 7 1 8นะครับ ส่วน2กับ3นะครับ เป็นตัวรองนะใครชอบ2กับ3เป็นตัวรองก็จัดไปนะครับส่วนชุดวินนะครับวินนะ วินมีที่วางอยู่นะ5 6 7 8 9 5 6 7 8 0 1นะครับ อ๋อ 5 6 7 8 0 1 0 1 ก็คือเด่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัว รูดกับตัววิ่งนะครับเน้นที่ไหนครับนี่0กับ1นะครับ ลอง2นะครับเมื่อวานนี้มา2นะ มา2นะครับประมาณนี้นะครับ เอามาดูที่ข่าวนี้มาเอาแบ่งแยกดินแดนก่อน เดี๋ยวมันจะปนกัน ขนาดแบ่งแยกแล้วยังงงเลย 0 1 2 3นะครับเด่นนะครับขอเลือกที่0 1 2นะ ฟันธงที่0นะครับกับ1นะครับส่วน2กับ3เป็นตัวรองนะ ทางนี้คือตัวเด่นนะครับทางนี้นะนี่ทำดอกจันขั้นไว้เห็นไหม ทางนี้คือตัวรองนะครับครับทางนี้นะครับ 0440 0550 0660 0770 0880 1441 1551 1661 1771 1881นะครับเขาเรียกคู่เจาะนะทางนี้นะส่วนตัวรอง2กับ3ใครชอบก็จัดไปนะครับถ้า2มาก็26 27 28นะครับถ้า3มาก็36 37 38นะครับ ส่วนตัวรูดนี่รูดบน3ตัวก็ได้นะครับรูดบน3ตัวก็ได้แต่อย่าไปรูดล่างนะ ถ้าเกิดรูดบนก็คือบนล่างก็คือล่างอย่าไปรูดทั้ง3ตัวบนล่างนะครับร้องโอยโอยนะ ถึงมันจะมาเด้งก็ร้องโอยโอยเหมือนเดิม ประมาณนี้นะครับ ส่วนชุดวินนะครับวิน5 6 7 8 0 1นะครับตามนี้นะครับ เน้นที่ รูดนะครับ1กับ0นะครับเด่นสุดนะ2ใครชอบก็จัดไปนะครับ ตามนี้นะครับเน้นบนกันล่างนะ คราวนี้มาดู0660 0770 0880 1661 1771 1881นะครับ เน้นที่รูดกับวิ่งนะครับตามนี้นะครับ รูดกับวิ่งจดเอาเลยนะครับจบข่าวแล้ว รูดนะครับ รูดกับวิ่งนะ0กับ1นะครับใจก็ชอบ0ละประมาณนี้นะครับ ชนชอบค่อยจัดไม่ชนไม่ชอบก็ กดหนีเลยอะไรเงี้ยกดทิ้งเลยไม่ต้องมาลุ้นอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันเจ็บ โรคสมอง ประมาณนี้นะครับแบบตามนี้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับวันนี้ก็มีเท่านี้นะพบกันใหม่หุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเที่ยงนะครับหุ้นไทยบ่ายนะครับตามนี้เลยนะครับ ครับ